ใครมีปัญหาแขกน้อยโรงแรมเงียบเหงากันบ้างครับ วันนี้มาดู เจ็ด กลยุทธ์เด็ดๆ ปังๆ ที่จะพลิกโรงแรมของคุณจากร้างเป็นรวยครับ กลยุทธ์ที่หนึ่งครับ Content Marketing เลิกขายห้องพักแบบเดิมๆได้แล้วครับ วันนี้เรามาขาย Feeling กันดีกว่า แทนที่จะโพสต์รูปห้องพักธรรมดาใส่ชื่อ Room Type นะครับ ให้ลอง create วิดีโอชิคๆนะครับ หรือว่าแชร์สูตรอาหารของเชฟโรงแรมของเรานะครับ แล้วก็สามารถรีวิวห้องพักแบบฮาๆชนิดไม่อยากลุกจากจอกันได้เลย กลยุทธ์ที่สอง Social Media Marketing เลิกโพสต์เฉยๆครับผมตอนนี้ล่ะเราต้องเล่นกับลูกค้าแบบจัดเต็มแทนที่จะโพสต์รูปอาหารรูปโรงแรมเฉยๆนะครับลองเลยเต้น TikTok กับพนักงานโชว์ความน่ารักน่าสนุกสนานของพนักงานของเรากัน หรือว่าจัดกิจกรรมทายชื่อห้องพักนะครับแจกรางวัลดึงดูดผู้ติดตามของเรากัน กลยุทธ์ที่สามครับ Email Marketing อีเมลเนี่ยไม่เชยนะครับถ้าเกิดใช้เป็นแทนที่จะส่งอีเมลโปรโมชั่นแบบเดิมๆนะครับลองเปลี่ยนเป็นส่งอีเมลเซอร์ไพรส์ให้ personalize ส่วนตัวไป โดยแถมกับโปรโมชั่นเด็ดเฉพาะลูกค้านะครับหรือว่า gamification อีเมลนะครับให้ลูกค้าลุ้นรับรางวัลสร้างกิจกรรมของโรงแรมได้ กลยุทธ์ที่สี่ครับ Website Optimization นะครับเว็บไซต์ช้าเนี่ยครับเท่ากับลูกค้าหนี แทนที่จะใช้เว็บไซต์เชยๆนะครับใช้งานยากลองเลยนะครับทำเว็บไซต์ใหม่ให้สวยใช้งานง่ายเร็วสุดๆ จองปุ๊บจ่ายปั๊บสะดวกสุดๆไปเลย กลยุทธ์ที่ห้าครับ Customer Loyalty Program ยังใช้ได้อยู่เสมอนะครับกับ Loyalty Program มัดใจลูกค้าสร้างโปรแกรมสุดพิเศษ ให้เขาลืมเราไม่ได้ แทนที่จะไม่มีโปรแกรมพิเศษอะไรเลยใช่ไหมครับลองเลยครับระบบสะสมแต้มแลกของรางวัลแลกอัปเกรดห้องพักต่างๆที่คุ้มที่สุดให้กับลูกค้า หรือว่ากลยุทธ์ที่หกครับ Partnership Marketing จับมือกับร้านดังขยายฐานลูกค้าคูณสองนะครับแทนที่จะขายห้องพักอย่างเดียวลองดูนะครับจะร่วมมือกับร้านอาหารหรือว่ากิจการรอบๆโรงแรมนะครับจัดโปรโมชั่นกินพักสุดคุ้มนะครับหรือว่าจับมือกับสายการบินธุรกิจนำเที่ยวนะครับเพื่อสร้างแพ็กเกจท่องเที่ยวสุดฟินนะครับบินตรงพักสบายกับโรงแรมของเรากัน กลยุทธ์สุดท้ายครับกลยุทธ์ที่เจ็ดครับ Data Driven Marketing นะครับรู้จักลูกค้าเท่ากับรู้ใจเพิ่มยอดขายให้ปังครับแทนที่จะเราสุ่มนะครับว่าลูกค้าชอบอะไรให้ลองจากการวิเคราะห์ฐานข้อมูลลูกค้าครับเพื่อที่จะรู้ว่าลูกค้าชอบอะไรอยากได้อะไร หรือคุยกับเขาก็ได้นะครับหรือสามารถใช้ตัว เอ ไอ ช่วยทำนายพฤติกรรมลูกค้าล่วงหน้า เพื่อเพิ่มโอกาสปิดการขายครับแค่เจ็ดกลยุทธ์นี้ก็พาโรงแรมคุณปังไม่ไหวแล้วครับอย่ารอช้านะครับเอาไปใช้เลยติดตามเราได้นะครับมีเทคนิคเด็ดๆมาแชร์กันอีกเพียบครับผม
หากว่าโรงแรมไหนต้องการคำปรึกษาเกี่ยวกับการบริหารโรงแรมกรุณาติดต่อ Hotel Plus เราเป็นบริษัทจัดการรายได้สำหรับโรงแรมทุกขนาดที่มุ่งเน้นให้ความช่วยเหลือในการปรับปรุงกลยุทธ์ในการบริหารเพื่อเพิ่มยอดขายให้กับโรงแรมคุณครับ